กับบรรยากาศเช้าๆ ของผมวันนี้ เดินรอบขอบบ่อ ตรวจตราขอบบ่อนะครับ ลมเย็นสบาย เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วมั้งนะครับ หมอกก็ลงไม่เยอะเพราะว่าลมมันแรงเนาะ ลมเริ่มแรงแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันปล่อยน้องวัวออกจากคอกหากินตามธรรมชาติเองนะครับ เป็นวันที่ 2 นะครับ น้องวัวหกตัว ก็หากินกันตามธรรมชาติไปเนาะ หมากปลูกใหม่ก็กำลังติดครับ กำลังติด ไอ้ที่เก่าๆ ก็เยอะแล้ว ก็ปลูกไปเรื่อยครับ ตรงไหนว่าง ตรงไหน อันนี้ผมก็จะปลูกเนาะ นี่ก็พะยูงนะ พะยูงก็มี ตรงไหนว่างก็ปลูกไป เกษตรกรพอเพียงวิถีชีวิต ปลูกทุกที่ที่ว่าง แล้วปลูกทุกอย่างที่กินได้ และก็กินไม่ได้ อันนี้น้องแหวน แม่ของน้องเพชรเขา กินหญ้าอย่างมีความสุขเลย อ่างน้ำก็อยู่ใกล้ๆ ธรรมชาติบ้านนาครับ ลมเย็นสบาย ปลิวไสวเลย สวยงามนะ ถ้ามองให้สวยก็สวย แล้วแต่มุมมองครับผม บรรยากาศ นั่น เอาอีกแล้ว โฆษณาจะเข้าอีกแล้ว ผู้ใหญ่บ้านจะประกาศอะไรอีกแล้ว ผู้ใหญ่จะประกาศอีกแล้ว ก้าวตามรอยพ่อ เกษตรกรพอเพียง ลอบไม่ได้ใส่แล้ว ลอบไม่ได้ใส่แล้ว เดี๋ยวลอบไปเก็บที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวลมพัดปลิวลงบ่อหายอีกนะ ลอบกบ ลอบกบ ลอบปลา ลอบกบ คือไม่ได้ใช้แล้วแหละ เอากลับบ้านสองหลัง เอาไว้ใส่ในปีต่อไปเนาะ เอาไว้ใส่ในปีต่อไป วันนี้ยังไม่ได้ให้อาหารปลาเลย เพราะว่าไม่มีไอ้เนี่ย ไม่ได้ซื้อมานะครับ ก็ไม่เป็นไร ค่อยซื้อมาตอนเย็นก็ได้เนาะ โอเคครับ ลมเย็นสบายดี ต้นไม้ปลิวไสวดีนะ สวัสดีครับ